มาติดตามกันครับกับโปรเจกต์ยักษ์นะครับระหว่างช่อง 3 ครับจับมือกับค่าย M Picture นะครับในการดึงพี่แอน ทองประสมกลับมาเล่นภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ในรอบ 18 ปีเลย
โห 18 ปี
แล้วก็ ประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้องสุดฮอตเลยนะฮะก็คือกลัฟ คณาวุฒินั่นเองนะฮะกับภาพยนตร์เรื่องนี้บัวผันฟันยับครับ แหมแค่ได้ยินชื่อเนี่ยก็รู้เลยนะว่าน่าจะสนุกแน่นอน
มันแน่ๆ
และใช่ครับผมนี่คือผลงานภาพยนตร์ในโปรเจกต์ Big Movies Big Project 2022 ครับซึ่งเป็นการจับมือกันระหว่างช่อง 3 กับค่าย M Pictures ครับที่สำคัญยังเป็นการกลับมารับงานอีกครั้งในรอบ 18 ปีเลยครับของพี่แอน ทองประสมครับประกบคู่กับพระเอกหนุ่มสุดฮอตกลัฟ คณาวุฒิมีงานแถลงข่าวเปิดตัวไปเมื่อช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมาครับซึ่งนี่แค่เปิดตัวนะฮะกระแสใน Twitter คือปังมากส่งให้ #AnneGulf ch3 XM Pictures เนี่ยติดอันดับ1เทรนด์ Twitter อย่างรวดเร็ว
ว้าว
ใช่แล้วว่าแต่เรื่องนี้เนี่ยพี่แอนแล้วก็น้องกลัฟเนี่ยจะมี character ยังไงเดี๋ยวไปฟังเสียงทั้งคู่กันครับ
ช่อง3นะคะคุณดิวปิ่นกมลก็ได้คุยกับพี่ยอดนะคะว่าอยากจะจับมือกันทำหนังสักเรื่องหนึ่งแล้วก็ บังเอิญตอนนั้นก็คือคุณดิวมาถามแอนว่า แอนไม่ได้เล่นหนังมากี่ปีแล้วแอนบอก18 ปีเขาก็เลยบอกเออก็ดีนะแอนลองกลับมาเล่นหนังไหมแล้วบอกโอเคได้ถ้าเกิดว่าคิดว่าแอนมีอะไรให้แอนทำได้แอนก็ยินดีแล้วเขาก็ เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออ่านบทจบแล้วนี่คือไม่มีฉากไหนที่เคยเล่นแล้วเลยอ่ะ
คือในเรื่องมันเป็นแบบเก่งเรื่องการต่อสู้
เก่งมากแล้วก็เป็นแก๊งที่ character เพี้ยนๆหน่อยคือ character ไม่เหมือนคนทั่วไปอ่ะ มันเลยกลายเป็นคนประหลาดในหมู่บ้านอ่ะเป็นกลุ่มแก๊งประหลาดแล้วเจ้านี่ก็เลยดันเข้ามาในกลุ่มเราอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเราก็อยากจะมาขอวิชาอยากมาร่ำเรียนวิชาจากตัวพี่แอนครับผมก็เลยทำให้เราเนี่ยได้เจอกันแล้วก็เป็นเรื่องราวระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์
ค่ะ ซึ่งแอนไม่เคยเล่นบูเลยมันเป็นพีเรียดด้วยอ่ะจะเรียกว่าพีเรียดเรื่องแรกในชีวิตก็ได้นะคะ
ดูแล้วไม่เครียดครับ
ไม่เครียดเลย
ดูเพื่อไปเอาสนุกอย่างเดียวเลยครับ
คือฉากแรกแอนก็แบบเอาแอนอย่างนี้เลยเหรออย่างเงี้ยนึกออกป่ะเออเนอะ
ใช่ใช่ ฉากเปิดก็พีคแล้ว
เออมาถึงจุดที่แอนจะต้องทำทุกอย่างขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยคือพูดง่ายๆว่าตายอย่างสงบแล้วอ่ะ
ได้รับชมน่าจะปีนี้ ครับผมพยายามจะให้ได้รับชมปีนี้กันครับ
โอ้น่าติดตามเนาะ
ใช่ค่ะ
รอดูเลยจริงๆนะฮะเราต้องบอกนะครับว่าเรื่อง Big Movies Big Project 2022 นะฮะช่อง 3 จับมือกับค่าย M Pictures ในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่บัวผันฟันยับเพียงแค่เรื่องเดียวเท่านั้นครับและหลังจากนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัวภาพยนตร์อีกหลายเรื่องตามมาเลยครับเพื่อป้อนคอนเทนต์ดีๆสู่ตลาดภาพยนตร์ไทยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ Culturing Power นะครับเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมรวมถึงการท่องเที่ยวสู่ตลาดโลกผ่านภาพยนตร์อีกด้วย